อันนี้เป็นต้นหงอนไก่นะครับ เป็นต้นหงอนไก่เนาะ ก็จะมีความสวยงามอีกแบบหนึ่งครับ ซึ่งปกติทั่วไปก็จะเป็นประมาณนี้ลักษณะนี้ครับ แต่ว่ามีต้นพิเศษคือต้นนี้ครับพี่น้องนะครับ เขาจะมีนะครับเป็นลำต้นที่แบบ ออกแนวนี้นะพี่น้องนะครับ ปกติลำต้นทั่วไปก็จะเป็น แบบนี้เนาะ แต่อันนี้ต้นนี้เป็นแบบนี้ครับพี่น้อง นะครับ ก็มีความสวยงามไปอีกแบบนะครับ นี่ครับ อันนี้ควรเก็บไว้เป็นต้นพันธุ์เนาะ มีความสวยงามครับ เราเพิ่งเคยเห็นนะครับพี่น้อง แล้วก็ถ้าเรามองแบบนี้นะครับ อันนี้มาลักษณะนี้นะพี่น้อง นะครับ เหมือนพญานาคครับ นะครับ ก็จะเป็น แบบนี้เนาะ แล้วก็จะเป็นหงอนขึ้นไปนะครับพี่น้อง มองเบิ่งไกลๆครับพี่น้อง ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงกับต้นนี้ ต้นนี้กับปลายยอดนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะ แต่ว่าต้นนี้เนี่ยจะ ขึ้นมาตั้งแต่นี้ ใหญ่เติบเลยพี่น้อง อันนี้ก็เอามา เล่าให้พี่น้องฟังเนาะ ต้องขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับผม สบายดีครับ
ครับ
ก็พอดีเพื่อสุขภาพ
รู้จักไหม ครับ เห็นบ่นสุขภาพร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงหรือยังไง
คือผมปวดเส้นได้ประมาณเดือนเกือบ2 เดือนแล้ว
อ๋อ
มันเป็นเส้นจากข้อมือลงมานี่เลย
อ๋อ
แต่ว่าตลอดระยะเวลาผมก็กินตัวนี้มาผมกินมาจนหมดเช้าสามเย็นสาม
ทำไมมันไม่หายเช้าสามเย็นสาม
คือเรา มันก็ เราก็ทำงานมาอย่าง ต่อเนื่องเนาะแต่ว่าผมมาตัดหญ้าวันนั้นนะผมตัดหญ้าทั้งวันเลย
ครับ อืม
ตื่นมาก็มาช่วยลุงช่างปิดหลังบ้าน
อืม
ก็ถือว่าตอนนั้นแหละมันหนัก
ครับ
มันสั่นสะเทือนทั้งวันเลย
อ๋อ
ทีนี้ก็เลยปวดก็ไปหาหมอหมอเขาก็
กล้ามเนื้ออักเสบ
วินิจฉัยว่าเนื้ออักเสบ
อ่า
ครับ
อ่ะพอดีละกินอันนี้ไปแก้อักเสบ
ก็ประมาณนั้นก็จะได้อันนี้ต้องขอกราบขอบคุณคุณแม่ตันหยงเนาะ
ครับ ครับ
แล้วก็ทางพี่อนุวัติ01ด้วย
ครับ
ที่ได้อันนี้
เมื่อเช้าบอก เอางาดำไปฝากไทยบ้านนอกหน่อย
ครับผม
นะครับไทยบ้านนอกกำลังเดินทางมาเขารู้ว่ากำลังเดินทางมาด้วย
ครับ ครับผม
ผมไม่รู้หรอกว่ากำลังเดินทางกลับ
ครับเพราะว่าเมื่อเช้าผมมาเดินทางมาถึงพังโคนแล้วแบบนี้มันฝนมันตก
อืม
ฝนมันตกแล้วปัดน้ำฝนมันเสีย
ครับ
มันก็ไปกลางคืนไม่ได้ก
อืม
็ต้องตื่นมาประมาณตี
แล้วนอนที่ไหนอะครับ
5นอนรถ
นอนตรงไหน
นอนในหน้ารถ
นอนหน้ารถแล้วจอดนอนที่ไหน
เดี๋ยวปั๊มน้ำมัน ปั๊มน้ำมัน
ตอนประมาณไหน
อันปั๊มน้ำมันปั๊มใหม่ปตทนะ
พังโคน
พังโคน
อ๋อแล้วเช้าก็เลยมา
ครับผม ครับมันตี 5มันพอเห็นทาง ก็เดินทางมาแต่มันปัดไม่ได้หรอกแต่ว่าเราก็ไปได้
แล้วซ่อมหรือยัง
ยังไม่ได้ซ่อม
อ๋อ
ยังนั่นน่ะยังค้างอยู่นะ
โอ้
ยังค้างอยู่สงสัยไม่รู้สาเหตุว่ามัน
หนูกัดหรือเปล่า
ยังไม่รู้สายไฟหมดหรืออะไรหรือยังไงมัน
มันไม่ทำงานก็มีสายไฟนั่นแหละไม่มีอย่างอื่น
ไม่ทำงานเลยผมก็เลยว่าเดี๋ยวจะเอาจำอันนั้นไปจำดูแบตเตอรี่บวกลบไปจำตรงไปมันจะเป็นยังไงนะ ถ้ามันยังดิ้นอยู่แสดงว่าไฟมันอาจจะขาดหรือสายขาดแล้วก็ถอดลงบ้าง
โอเคนะครับฝากด้วยนะครับน้ำมัน
ไป
ครับผม
งาดำ PT Black Sesame Oil จำชื่อด้วยนะ
PT Black Sesame Oil นะครับน้ำมันงาดำนะครับ
ครับ ครับ
ก็ถือว่าเป็นเพื่อสุขภาพนะครับ
ครับ
ก็เซซามินเนาะ
ครับ
ก็ถือว่า
เซซามินก็เข้าใจอยู่มั้งว่ามันเป็นยังไงบ้างแก้อะไรบ้าง
ครับก็ของ ครับก็ครบ
นะครับก็ไปแก้นี่แหละอักเสบกล้ามเนื้อ
ประมาณนี้ ครับ
พวกนี้แหละ
ก็จะได้นี่แหละพอดี
แก้อาการเสื่อมนี่แหละเสื่อมแล้วใช่ไหม
ได้จังหวะเวลาเลย เสื่อมนะครับยอมรับว่าเสื่อม
คือร่างกายเขาเสื่อมแล้วนี่คือเสื่อมแล้วจริงๆ
ครับ เสื่อมแล้วจริง
เพราะว่าคนปวดข้อปวดเข่านี่กระดูกนี่แสดงว่ากระดูกก็เริ่มกรอบแล้วใช่ไหม
ก็ ไปหาหมอเนาะหมอเขาก็บอกว่าจากเส้นนี้ลงมานี่มันจะอาจจะเกี่ยวกับมอนรองกระดูกเขาว่า แต่ว่าจากนี้ไปเนี่ยมันเป็นเส้นมันมีเส้นหนึ่งอยู่ข้างในนี่
อืม เออ
เราจับก็เห็นนะเส้นนั้นนะ
เออ
บางทีผมยื้อสุดแขนนี่
ยกได้ไหมยกได้ไหมนี่ยกขึ้นได้ไหม
ได้ ยื้อสุดแขนแต่ว่าถ้าเรายื้อสุดไปสุดๆจะไปหมุนกระจกหรือทำอะไรแม้แต่ถอดเสื้อถ้ามันพลิกนะ
โอ้ ไม่มีกำลัง
มันจะป๊าบเลยป๊าบแล้วต้องหยุดไว้ประมาณสัก2-3
อืม
นาที
อืม
แล้วมันก็กลับมาใหม่
ครับ
เป็นปกติ อันนี้คือความเสื่อมเนี่ย
ครับ
ผมว่าไอ้มัน ถ้ามันป๊าบมันสุดยืดนี่เนี่ยมันเริ่มมาแล้วเนี่ยเริ่มมาแล้วมันรู้เลยนะนี่
ไป เดี๋ยวมันจะเสื่อมมากกว่านี้
มันจะเป็นประมาณขอบพระคุณมากครับพี่
โอเค ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณเจ้าภาพด้วยนะครับคุณวิตันยงพิกุลนะครับ
ครับผม คุณพี่ตันหยงพิกุลนะครับคุณ
ท่าน 75แล้วล่ะ
ครับผม
ผมเรียก
คุณแม่ตันหยงพิกุลเนาะ
เลยเรียกอยากให้ท่านสาวๆหน่อย
ครับผม
คุณพี่
ครับก็จะได้พอดีแหละดูแลสุขภาพ
ขอบคุณมากครับไปแววทำงานกันต่อนะ
ครับผมทำงานต่อเลยครับ
ครับขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบพระคุณครับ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 
ผมไม่ตามไปนะ
ขอบคุณมากพี่
ตามมา ตามมา
ครับตามไป
ตามมา
ตามไปตามไปตาม
อย่างบุ
ครับ ก็เป็นอีกภารกิจสำคัญ
ก็เลยบอกว่าเอาเก็บผ้าห่มไว้ได้แน่ครับท่านว่า
โอ้ยนี่เจ๊คนนี้ อ๋อติดตัว มันเป็นธรรมดาด้วย
ธรรมดาเด้ บ่ธรรมดาเด้บ่อยู่โทษใส่อย่างนั้นไง มันก็ว่ากับบ่ธรรมดาเด้บ่พัก
ไม่ตากฝนบดได้ตากฝนบ่ได้แต่คนตากฝนบ่เป็นนะ
รถตากฝนบ่เป็นหยังแต่เหล็กอย่าตาก
เอา คือเห็นทีมงาน คือหลายอยู่เห็นอยู่ที่ไหนทีมงานได้
หายไปแล้ว
ง่ายๆว่าฝนตกพักผ่อน
ฝนตกพักผ่อนนอนเว้นเหรอมา
ธรรมดา
ก็ยังยกเทือสองเลย
เออยกทีละสองไม่ค่อยอายเด้ เออยกทีละอันกับพ่อ
จ้า อาจจะได้เห็ดประมาณนะจ๊ะ
โอ้ย ว่าสิกล่องอยู่ของ
บ่ค่อยมีเหือดมีแห้งมาได้
เอาแล้ววะท่านเถาะ
โอ้ยข่าวแท้เลย
ปานนั้นอะไรบ้าง ปานนั้นอะไรได้เมียสองเมียสาม
โอ้ ครับ
ไปหน้าเพชรงานละว่าเถ่าว่าเถ่าเออ
โอ้มันปีกวิเวกแล้วของมือ
อยากเห็นงานละว่าเถ่าว่าเถ่า แต่อยากเด้าแล้วโอ้ยไอ้ยังหนุ่มอะไรวะ
เออก็สิมันเมิดหัวมา
ฮะ งานละว่าเถ่าว่าเถ่า
เออบัดยามอันนั้นก็สิ
แต่ถ้ามันแต่ถ้าเถ่าละว่า ไอ้เท่ากับเท่าตาแอลเอ้ยเท่ากับเท่าตาแคลแอลยังนุ่มแบบว่า
เออ
ลุงพันธุ์บ่เถียงจะข้ามครับ เท่ากับเท่าตาแอลว่าสิ
เออก็สิคือเจ้า
เอ้ยเท่ากับเท่าตาแคล
ไทเบ้านั่นล่ะ
เท่ากับเท่าตาแคล
เอาที่มาละ
แอลข่อยยังนุ่มสิว่า
เดี๋ยวก็อยากไปแล้วนะโอยแล้วนะ นั่งก็โอดลุกก็โอดแล้ว
มันสู่ตายดอกข่อยว่า
เอาแล้วนะสิตายไอ้
สู่ตายเดี๋ยวได้สิตายอีหลีดิ
โอ้ อย่างแรกก็พูดไทยนะ
ไอ้ปูมันสันไงเนาะ ไอ้ปูมันสันไง
อ่า
แม่ตก
เมื่อตัวนี้ว่า
ว่าไม่เหรอครับ พ่อได้8 นาทีพ่อให้จมให้พ่อได้สร้างอะนะ
อ๋อ ก็มาเห็นกองบางใหญ่จะมาเอาเมื่อกองนั้น
บ่ละบ่บ่กองละ
<laughs> บ่เอา
ตอนนี้ละ
เอาเมื่อกองได้นะ
พ่อได้จมให้เราเกินไปหัวหน้า อยู่ยังมาใส่งานอยู่ไหม เอาหัวตะได้หาที่ได้ เออไปยังไงโอ้เออเดี๋ยวต่อได้เลยนะ
เออกระสุกกายสบายดี
มาสัมผัส เป็นยังไงครับผม
ก็
ชีวิตนี่
คือโรคนี่โรคภัยไข้เจ็บเกี่ยวกับเส้นเอ็นนี่นะ
อ๋อ
มันอยู่ในเฮาน่ะมันบ่หายไปไสอ้าย
มันบ่ไปใส่แล้ว
มันสิเจ็บ
ถ้าบ่อยากให้มันอยู่กับตัดเอ็นตัดเส้นตัดเอ็นตัดเส้นออกตัว
แม่นดึงนี่ออกมาเนาะคือเขาเฮ็ดเนาะ
เออ เออ
มันจะมีเส้นหนึงอยู่ข้างในนี่
เออ
แล้วก็จ่องลงมานี่
เออ
มันก็ถ้า
มันจองใส่เอ็นคอบ่
มานี่แล้วก็มาปั๊บๆหม้องนี่นะ ปั๊บๆนั่นนี่
พอตะเวนจากสำนี้ มันก็ปวดหลังจองใส่เอ็นคอแบบนี้
แม่นถูกต้องเลย
ขี้ก็ขี้ไม่ออก
เนี่ย
ตดใครแน่เนี่ย เห็นเหรอ
อันนี้เป็นกรณีพิเศษอยู่นะสังเกตนะ คือเวลาเขายืดสุดแขนนี่ มันจะป้าบหมดอันนี้คุยกันเผื่อว่าหมู่เปลี่ยนนำ
ว่ายังไงชิโก ฮะ อะไร
ก็ประมาณนี้
เอาเหล็กมาลงกันสิ
โอ้ยมาแล้วยังมาทันลงจะเส้นได้นี่
อยู่นี่อ่ะอยู่ตรงไอ้นี่แหละ
ตรงที่บ้าน
ข้างบ้านพี่เนี่ย
ทีนี้ก็
มายกด้วยกันเลยนี่
ขน เหล็กขึ้นไปขาย
คนเล็กไปขายไปในห้อง
เออคืออยู่ปุ๊บไปทางไหน
ไอ้เปี้ยว ลุงไม่อยู่ทำอะไรก็ได้
เออ มันไม่ใช่ดิไม่อยู่ไงแล้วโทรมาสั่งงาน
เอา จะเอาตัวนี้ลงแล้วเราก็มาเอากองนี่คนขึ้นแล้วบ่ได้นับเส้นดอก
โอ้แม่นบอขายมั้ย อ๋อ
ผู้ใดบอกไอ้ปุ๊ช่วยอีกแล้ว
ไอ้ปู้แล้วนี่มีหลักฐานอยู่ไอ้ปู้ผ้าเห็ด
<laughs>
นี่บ่ชี้ไปดิ
<laughs>
ลุงพันธุ์
จ้า
ลุงพันธุ์
หัวหน้า
เออได้เลย
โอ้ลุงพันธุ์นี่บอกผ้าเห็ดอ่ะ
ผู้นำ
รับได้ทุกสถานการณ์
เอาเขาบอกว่า อัน นำผู้เฒ่ามาแบบ
มีผู้นี่
ไม่ยัง
นะครับ
รถไฟนะลุงพันธุ์นะ
ฮะ
รถผู้ใดพูดรถมาขาวๆคุณ
เอามีคนสอบถามกันแล้วเนี่ยเมื่อกี้มันตรวจสอบกันแล้วเนี่ย
ผู้ใด
แล้วเห็นรถอัน
เที่ยว
รถเที่ยวสอบถามดู ใช้ทางขยะ
ทางอันนี้บ่แม่นลุงว่าสิไปขายปิ้งไก่บ่
เออทางนี้
โทรศัพท์มาแล้วนะ เดี๋ยวโทรมาทุ่งนี้แล้ว
เออ
มันจะโทรมาเอาเงินให้ได้
เอาไว้เด้อ
เบิร์โทรว่าเอาเงินให้ได้โทรมาทุ่งนี้
บ่
เอาไว้โอกาสหน้าเด้อ
ครับผมโอเคนะครับผมเสร็จแล้วนะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับ ครับ
เอาเงื่อนนอนนะบัดนี้ เดี๋ยวมันก็จะโทษน้ำเลยบัดนี้
เรากำลังสิมาจ้ะ
โอ้เสร็จแล้วโอ้โห
ไอเราก็นึกว่า ขับรถกลับบ้านบีบแต่ปิ๊บปิ๊บ
เดี๋ยวผมจะถามทาง
ผมจะทำอันทาง
พอลงนี่ไง
น้องที่เพิ่นไปเด้อ
เอาขึ้นมา
ว่าเป็นรวม
แล้วก็
โอ้
ขนาดนู้น
สอบถามทางนั้นถ้าโอเคจังได ที่จะ
ทำคอนเทนต์เอาเหล็กไปขายดีกว่าครับ
ได้ ดูตอนที่ช่วงเหลือเท่าไหร่ ถ้าจะเอา คุยกันเด้อ ครับผม
เอา หัวหน้ากลุ่มเด้
นะ
ได้ครับผมขอบพระคุณหลายๆเด้อขอให้มีสุขภาพแข็งแรง
ตรงนี้นะหาไอ้ไม่ออกกำลังกายมาไหว แม่น